สวัสดีครับ ผม Alloy Bitcoiner คลิปนี้สำหรับคนที่เริ่มศึกษาและอยากทำความเข้าใจ bitcoin ให้มากขึ้น วันนี้เรามาดูกันครับ ว่าระหว่าง bitcoin กับ Cryptocurrency นั้นแตกต่างกันยังไง bitcoin และ Cryptocurrency เป็นคำที่มักถูกใช้แทนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว bitcoin เป็นเพียงสกุลเงินดิจิตอลที่อยู่ในกลุ่ม Cryptocurrency เท่านั้น ซึ่งมีความแตกต่างกันในหลายแง่มุม และยังมีคนจำนวนมากที่ยังเข้าใจผิด คิดว่าทุกเหรียญที่มาจากคริปโตคือ bitcoin ให้จำไว้ว่า bitcoin เป็น Cryptocurrency แต่ไม่ใช่ทุก Cryptocurrency ที่จะเป็นเหมือน bitcoin ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ทุกท่านต้องแยกให้ออก เรามาเริ่มกันที่ Cryptocurrency กันก่อนครับ Cryptocurrency หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าคริปโต มันคือสกุลเงินดิจิตอล แล้วเงินดิจิตอลมันคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ให้นึกถึงเงินที่เราใช้สแกนจ่ายค่าอาหารผ่านแอปธนาคารหรือทางพร้อมเพย์ อย่างล่าสุดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในช่องทางข่าวสารเรื่องการแจกเงินหมื่นดิจิตอลของรัฐบาล สกุลเงินดิจิตอลของไทยเราก็คือบาท มันเปลี่ยนการจับจ่ายสินค้าในตลาดให้สะดวกง่ายดายโดยไม่ต้องพกเงินสด Cryptocurrency ก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการทำธุรกรรม โน้ตคำว่าบล็อกเชนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงลึกกันอีกทีในคลิปต่อไป โดย bitcoin เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิตอล และยังมีเหรียญอื่น ๆ อีกมากมายเช่น Ethereum Binance Coin และ Cardano Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลแรกของโลก ที่ถูกสร้างขึ้นในปี 2009 โดยใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ โดยเป้าหมายของ Bitcoin จาก white paper ของซาโตชิเขียนว่า Bitcoin คือระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer-to-peer เพื่อให้ผู้คนโอนเงินถึงกันได้โดยตรงผ่านบล็อกเชน โดยไม่ต้องผ่านธนาคารกลางหรือรัฐบาล ถ้าให้พูดกันในเชิงปรัชญา มันก็คือการทวงคืนอำนาจทางการเงินให้กับบุคคล เดิมที่เราต้องฝากความไว้ใจไว้กับธนาคารหรือสถาบันอื่น แต่กับ bitcoin ที่กำลังจะบอกว่าเราไม่เชื่อใจพวกคุณ แต่เราเชื่อมั่นในคณิตศาสตร์และการเขียนโค้ด ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์โกงมันไม่ได้ ผมเคยมีประสบการณ์ฝากเงินไว้จำนวนหนึ่งกับบริษัทผู้ให้บริการทางการเงินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนั้นผมต้องการจะถอนเงินออกมาทั้งหมดประมาณ 80 บาท ผมจำตัวเลขได้ไม่แม่น แต่ยอดเงินประมาณนี้ครับ ไม่ถึง100 บาท ทุกท่านครับ ผมถอนเงินออกมาไม่ได้ เพราะการจะถอนเงินออกจากระบบเขา ในบัญชีของเราต้องมีเงินขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปเท่านั้น เงินของผมที่ฝากเข้าไปก็เป็นเงินของผม แต่ทำไมสิทธิ์ในการถือครองกลับถูกปล้นไปอย่างหน้าตาเฉย นี่คือตัวอย่างของการมีอยู่ของตัวกลาง มันทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามถึงระบบการเงิน ก็หวังว่าทุกท่านจะเริ่มเข้าใจความแตกต่างระหว่าง Bitcoin และ Cryptocurrency กันแล้วนะครับ คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อน ค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจกันทีละนิดครับ พบกับผม Alloy Bitcoiner ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ